ใต้แป้น STORY
มาอัปเดตสถานการณ์ของ Luka Doncic กันบ้างดีกว่านะครับ มาดูที่ภาพรวมของทีม DallasMavericks กันก่อน ทีม DallasMavericks ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยไม่สู้ดีนักนะครับ พวกเขาชนะ 13 แพ้ถึง 11 นัด และก็ยืนอยู่ในอันดับที่ 7 ของฝั่งตะวันตก อย่าลืมนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทีม DallasMavericks เนี่ยเข้าถึงรอบชิงแชมป์สาย และก็เล่นได้ดีมีมาตรฐานในช่วงต้น และใครหลายคนเนี่ยแอบหวังให้เขาเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยซ้ำแต่ด้วยคุณภาพของทีมเนี่ยมันอาจจะยังไม่ดีพอนะครับ ในปีนี้นะครับทีม DallasMavericks เนี่ยวิธีการเล่นมาตรฐานการเล่นเนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่พอใช้ได้นะ เขามีเกมรุกอยู่ในอันดับที่ 7 ของลีก เกมรับอยู่ในอันดับที่ 13 ของลีก แต่ว่าต้องบอกว่าผู้เล่นรอบตัวของ Luka Doncic เนี่ยในปีนี้ฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับ ผู้เล่นรอบตัวของ Luka Doncic เนี่ยหลังจากที่เสียจาเรนบรันสันไปทำให้ทีมเนี่ยกระทบค่อนข้างมาก Luka Doncic มีคนช่วยถือบอลเนี่ยมีเพียงแค่สเปนเซอร์ดินวิดี้เลยทำให้วิธีการเล่นของ DallasMavericks เนี่ยบอลไปอยู่ที่ Luka Doncic เป็นส่วนใหญ่ ลูก้าจะเป็นคนคอยลากบอลทำเกมจบสกอร์เอง Luka Doncic เลยมีอัตราการถือบอลเนี่ยมากที่สุดตลอดกาลของ NBA เลยก็ว่าได้นะครับ และก็ตอนนี้ปัญหาของทีม DallasMavericks เนี่ยคือเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยนัดกันฟอร์มตก ไม่ว่าจะเป็นเลจจี้บูล็อกนี่คือสถิติการยิง 3 คะแนนที่ห่วยที่สุดในรอบหลายปีนะครับบูล็อกเนี่ย3แต้มของเขาเนี่ยเคยทำการได้ดี แต่ว่าวันนี้เขายิงอยู่ 27% เท่านั้นเอง หรือว่าจะเป็นทิมฮาร์ดอเวย์จูเนียร์ซึ่งยังมีฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงจากเป็นคนที่มี 3 แต้มที่ไว้วางใจได้ ตอนนี้ยิงอยู่ 37% และก็มีคะแนนรวมอยู่ที่ 13.3 คะแนนโดยเฉลี่ย คริสเตียนวูดดูเป็นผู้เล่นที่มาใหม่แล้วก็ใช้ได้ แต่เจสันคิดก็เลือกจับไปเป็นผู้เล่นตัวสำรอง ยังไม่เคยออกสตาร์ทตัวจริง ด้วยว่าคริสเตียนวูดเนี่ยเกมรุกอาจจะเหมาะสมเข้ากับ Luka Doncic จบสกอร์ได้วงนอกยิง 3 แต้มได้ แต่ปัญหาของคริสเตียนวูดเนี่ยนั่นคือการเล่นเกมรับ เขายังเล่นเกมรับได้ไม่ดีนัก เลยทำให้เจสันคิดเนี่ยเก็บเขาไว้ในชุด 2 นะครับ รวมถึงปัญหาที่ทีมเนี่ยยังขาดแม็กซี่เคอร์เบอร์ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ยังลงเล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เหมือนร่างที่ผ่านมา และก็ดอเรียนฟินนี่สมิธก็ยังมีอาการที่ฟอร์มตกในฤดูกาลนี้นะครับฟินนี่สมิธเนี่ยลงเล่นตัวจริงมาตลอด แต่เล่นได้เพียงแค่ 8.9 คะแนนโดยเฉลี่ย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นรอบตัวของ lukaDoncic เนี่ยยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งมาได้ แม้ลูก้าจะดึงตัวประกบแล้วสร้างสรรค์เกมแล้ว จ่ายให้เพื่อนโล่งๆแล้ว แต่เพื่อนก็ยังจบสกอร์ได้ไม่ดีนักนะครับ ต้องบอกว่าหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมของ lukaDoncic เนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีนัก เรียกว่าฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงคาดเดาอะไรไม่ได้เลย เลยทำให้ lukaDoncic เนี่ยในปีนี้เขาต้องแบกมากขึ้น เขาต้องถือบอลมากขึ้น run เกมมากขึ้น และก็เขาต้องใช้ทุก skill ในเกมการเล่นมากขึ้น เลยทำให้สื่อเนี่ยมองว่าปีนี้เป็นปีที่ lukaDoncic เนี่ยมีโอกาสลุ้น MVP มากที่สุดตั้งแต่เล่นมา เขาบอกว่าในช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยเขายกให้ lukaDoncic เนี่ยเป็นเต็งหนึ่งด้วยซ้ำในปีนี้ยังไง lukaDoncic ก็ติด top five ในการลุ้น MVP ในรายชื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโจคิด ยานิส อันเทตูคัมโป สเตฟเฟน เคอร์รี่ จามอแลน เดวิน บูเกอร์ โดโนแวน มิเชล และก็ต้องเพิ่มชื่อของ lukaDoncic เข้าไปอยู่ใน list รายชื่อตัวเต็ง MVP ด้วย และก็ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ สื่อเนี่ยเขาได้ไปเจาะวิธีการเล่นของ lukaDoncic มา เขาบอกว่า lukaDoncic เนี่ยในปีนี้มีการเล่นที่ต่างออกไปนะครับ อย่างแรกเลย ทุกทีมที่เจอกับ lukaDoncic จะรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีนัก ทุกทีมเนี่ยเลยใช้การลุม lukaDoncic เป็นหลัก ทุกค่ำคืน lukaDoncic ต้องเจอ 1 คน 2 คน 3 คน ไล่ประกบทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเกิดพื้นที่ว่าง lukaDoncic เนี่ยก็ต้องดีดบอลแจกจ่ายบอลให้เพื่อน และก็ต้องเล่นเกมรุกที่มันยากขึ้น เจอเกมรับ 2 ชั้น 3 ชั้น แต่ว่า lukaDoncic เนี่ยยังสามารถเก็บ 32.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 8.6 rebound 8.7 assist และก็ field goal ยังดีในระดับ 50% 3 แต้มยิงอยู่ 34%นี่คือมาตรฐานที่ดีมาก เขามองว่าแม้ว่าแท็กติกจะยากลำบาก แต่lukaDoncic ยังเล่นได้ นี่คือฝีมือระดับ MVP นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่เขามองว่ามันเป็นจุดที่lukaDoncic เนี่ยปรับเปลี่ยนเกมการเล่นไป ในอดีตที่ผ่านมาวิธีการเล่นของ lukaDoncic เนี่ยจะอยู่ในเส้น 3 แต้มเป็นหลัก จะมีการ step back ยิง 3 คะแนน อาจจะเล่น pick and roll ได้เข้ามา floater บ้าง ในปีนี้lukaDoncic เล่นในระยะใกล้ห่วง หรือระยะ 3 ฟุตมากยิ่งขึ้น จากทุกปีเล่นอยู่ประมาณ 26%ปีนี้เขาเพิ่มเกมการเล่นใกล้ห่วงเนี่ยไปอยู่ที่ 35.3%และก็มีอัตราการเล่นที่ชัวร์มากๆในการเล่นใกล้ห่วง รวมถึงเมื่อเขาเล่นใกล้ห่วงเนี่ยเขาสามารถ post play ได้มี step post move pick and roll เจอผู้เล่นตัวเล็กกว่า ก็โพสใส่ทันที และก็เมื่อดึงตัวประกบได้มีการซ้อนมีการช่วย เขาสามารถดีดบอลให้เพื่อนได้ ดินวิดี้ได้ประโยชน์จากการยิงว่างๆ จากการจ่ายบอลของลูก้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงถึง 75% คริสเตียนวูดได้บอลจากการโพสของลูก้าและยิงลงถึง 55% ทุกคนที่เวลา lukaDoncic post play และจ่ายบอลออกไปเนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยิงลงที่มากขึ้นนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับนั่นคือเกมการเล่นที่เพิ่มขึ้น lukaDoncic ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมีการเล่น post play มากขึ้น เข้าวงในมากขึ้น เรียกฟาวล์มากขึ้น lukaDoncic ในปีนี้มีอัตราการได้ฟาวล์และได้เก็บลูกโทษมากที่สุดในอาชีพของเขา ปีนี้เขายิงลูกโทษอยู่ที่ 10.4 ครั้งต่อเกม และเปอร์เซ็นต์ลูกโทษเนี่ยอยู่ที่ 72% ลูก้าจะมีการดึงจังหวะและก็เรียกฟาวล์ได้ดีมาก ในการเรียกฟาวล์ของเขาเนี่ยเขาทำได้ดีกว่ายานิส อันเทตูคัมโปดีกว่าเจมส์ฮาร์เดนและก็รัสเซลเวสต์บรูกเขามองว่านี่คือหนึ่งจุดแข็งของ lukaDoncic ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือ lukaDoncic เนี่ยได้มีการเอาทักษะทั้งหมด วิธีการเล่นทั้งหมดเนี่ยมาผนวกการเล่นเข้าด้วยกัน คุณลองดูนะครับ ตอนนี้lukaDoncic เนี่ยถือบอลได้สร้างสรรค์เกมได้จ่ายบอลให้เพื่อนได้ เขาสามารถยิง 3 แต้ม step back ที่เป็นลูกเก่งของเขาที่เขาทำได้ดีอยู่แล้ว และก็มีการ post play วงใน การโพสเข้าไปจ่ายบอลให้เพื่อน จะเห็นได้ว่าทุกมิติในการเล่นบาสเกตบอลเนี่ย lukaDoncic ทำได้ดีทั้งหมดนะครับ และก็การยิงระยะกลางของ lukaDoncic เนี่ยจากช่วงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาเล่นอยู่ในอันดับที่ 82 ของลีก ปีนี้เขาขยับมาเล่นระยะกลางมากขึ้น เขาลดลงจากอันดับที่ 82 ลดลงเหลือที่อันดับที่ 23 ของลีก เปอร์เซ็นต์ความชัวร์ความแน่นอนของลูก้าเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ รวมถึงการ assist การ assist ของ lukaDoncic เนี่ยและปีนี้เขากด turnover ต่ำอยู่เพียงที่ 3.7 ครั้ง เขาเป็นคนที่ assist เยอะและเสีย turnover น้อย อันนี้ก็คือหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจในการเป็น MVP นะครับ เรื่องสุดท้าย lukaDoncic ได้มีการพัฒนาเกมรับ เขาขยันเล่นเกมรับมากขึ้นที่เป็นจุดอ่อนของเขา ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ผู้เล่น MVP หลายคนเนี่ยไม่ว่าอย่างแบยานิสโจคิดอะไรพวกนี้เกมรับจะมีผลต่อการตัดสินรางวัล ซึ่งในปีนี้ lukaDoncic ได้มีการพัฒนาเกมรับมากขึ้น เขาพยายามเล่นเกมรับมากขึ้น นี่คือจุดอ่อนที่เขาแก้ไขแทบทุกจุดนะครับ จะเห็นได้ว่ามิติเกมการเล่นของ lukaDoncic เนี่ยเพิ่มขึ้น จุดอ่อนก็มีการกบให้มันดีขึ้น นี่คือโอกาสที่ lukaDoncic เนี่ยจะได้รางวัล MVP นะครับ สิ่งสุดท้ายเนี่ย lukaDoncic ได้บอกกับแฟนๆ DallasMavericks ว่าใครหลายคนเนี่ยเขาได้ยินเข้าหูมาว่าแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงว่าเขาจะย้ายทีม เมื่อเล่นในระดับหนึ่งแล้วไม่ได้ถึงแชมป์เนี่ยจะย้ายทีมออกไป lukaDoncic บอกว่ายังไม่ต้องเป็นห่วง เขามีสัญญาระยะยาวกับ DallasMavericks เขาน่าจะอยู่ครบสัญญา และก็ความฝันสูงสุดของ lukaDoncic เนี่ยคือพา DallasMavericks เป็นแชมป์ให้ได้สักครั้งหนึ่ง นี่คือเป้าหมายของ lukaDoncic ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ